สวัสดีครับ แวะมาสวนครับ มาเบิ่งให้เขากรีดกรีดยาง น้ำไหล น้ำไหลผ่าป่ายาง หมู่บ้านฝนบ่ตกครับหมู่บ้านบ่ตกเลย มื้อนี้อากาศร้อน อากาศร้อนครับ ก็คือเบิ่งไอ้ต้น ยางนาปลูกไว้ เขาก็มีน้ำอะเนาะ โอเคแหละเขาอะ โอ้ยหญ้าหลายครับหญ้าหลาย ฝนตก บรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆ ต้นมะพร้าวอยู่ไกลบ่ได้แตนมันหลาย อืม หมดฝนยังน้อเนี่ยเนาะ อากาศร้อน เมื่อวานก่อนเมื่อวานเมื่อวานก่อนตกอยู่ครับแต่ว่าเมื่อวานบ่ตก มื้อนี้ก็เลยเป็นสีร้อนๆเลย ออกมา กระทั่งผุนยังบ่ น้ำก็ท่วมมันก็นอนทางไอ้ ภาคเหนือ ของจังหวัดผมดีแน่สุรินทร์ดีแน่ น้ำน้ำบ่ท่วม อยู่สุรินทร์อยู่แถวชายแดนปลูกปลูกยางหลายครับ ปลูกต้นยางยางพารานะ มันติดชายแดนมันทีนี้มันอากาศมันได้บ่มันปลูกพากันปลูก อันนี้พะยูงก็ปลูกพะยูง พะยูงใหญ่ เฮ็ดหยังบ่ ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับมาเบิ่งไอ้เขามาเบิ่งสวนครับเบิ่งสวนเบิ่งหยัง เบิ่งไอ้ เป็นได แต่ว่าหญ้าขึ้นหลายหลาย ย่างไปไสก็ยาก ยางก็ได้กรีดอยู่ครับยางกรีดเรื่อยๆแหละ เขามาร้อยขีดฝนบ่ตกเขาก็มาร้อยกรีด ฝนตกก็บ่ได้กรีด ฝนหยุดต้นได้ก็ลอยมันมาร้อยกรีดเลยเขา มันกรีดยางเนาะ ไปเบิ่งสวนไอ้ไปเบิ่งสระ สระบัวปลูกบัวไป เข้ามาข้างในล่ะครับโอ้ โอ้น้ำแห้งเลย ครับ อันนี้ก็ สวนยางนา ปลูกไว้ บรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศรอบๆรอบๆสวน เขาหมด โอ้นี่น้ำมันไหล น้ำท่วมสวนยาง มีบ่อระบายน้ำโอเคครับผมนี่บรรยากาศบรรยากาศ ยามเช้าครับประมาณ สามโมงสามโมงกว่า สามโมงสิบสามโมงยี่สิบนาที เอาบรรยากาศอยู่สวนมาให้เบิ่งครับอยู่สวน รถก็มีแล่นได้รถอ่ะ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลครับมันเป็นฝายน้ำล้น อ่าโอเคครับผม เอาบรรยากาศอยู่สวนมาให้เบิ่งอีกแล้วครับ สิไปไสเนาะมานี่ล่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์จักหน่อยออกเฮ็ดงานต่อ พอมีแฮง กาสวัสดีนะครับเด้อทุกผู้ทุกคน ทุกคนทุกชมรม ชมรมทุก พวกเฟซพวก YouTube อ่าโอเคครับผมโอเคครับตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับผม อากาศนิ่งมากเลยบ่มีลมเลยครับ ฮ้อนครับผมฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ